ก็ขอสวัสดี พี่น้องชาวยูทูบเบอร์ทุกคนทุกท่านนะครับ วันนี้ผมก็ตื่นมาเช้าตรู่ของวันอาทิตย์ที่ 6 มิถุนายน 2564 นะครับ ก็ตื่นมาให้อาหารปลาเช่นเคยนะครับ สังเกตได้เลยว่าปลาเริ่มจะออกมาตระเวนด้านข้างนะครับ ด้านข้าง เพื่อที่จะมารอกินอาหารนะครับ วันนี้ผมใช้ไม้กันสั่นนะครับ รู้สึกว่ากระชังนี้มันจะเป็นยังไงเนาะจมอยู่ข้างหนึ่ง เมื่อวานก็แก้ไขแล้วนะ แต่ทำไมยังจมอยู่อีก ฟังแต่เสียงปลามันโผล่ขึ้นมางับเหยื่อนะครับ ฟังสนั่นหวั่นไหวนะครับ ปลาดุกก็ตัวใหญ่มากครับ ปลาดุกตัวใหญ่ ตอนนี้ผมได้แยก ปลาจาระเม็ด ไปอยู่กระชังโน้นแล้วนะครับ อยู่กระชังฝั่งโน้น ฝั่งสุดอยู่ฝั่งโน้นครับ นะครับ เพราะว่า ให้อยู่ร่วมกับทับทิมไม่ได้ครับ มันแย่งอาหาร กิน แย่งอาหารทับทิมกินจนหมด จนปลาทับทิมไม่ค่อยได้กินเท่าไหร่ สังเกตเวลาโยน อาหารไป นะครับ มันโตน้อย นะครับ กระชังนี้ก็จะคัดเลือกเอาแต่ทับทิมอย่างเดียวครับ ให้เขาได้กินอาหารอย่างเต็มที่ นะครับ ส่วนจาระเม็ด ก็แยกไปอยู่ กระชังโน้นแล้ว กินให้เต็มที่เลยแล้วก็ กินให้เต็มที่เลย นะครับ เดี๋ยวจะรอดู ปลา เขากิน เหยื่อรอบแรกให้หมดก่อนนะครับ เดี๋ยวจะมีรอบสองนะครับ ผมให้ ครั้งละ2ถ้วยนะครับ ครั้งละ2ถ้วยนี้นะครับ ตอนนี้เราสังเกตการณ์ดูก่อน ว่า ปลาในกระชัง จะกินอาหารเม็ด ได้มากหรือน้อยเพียงใดนะครับ แต่เท่าที่สังเกตแล้ว ไม่มีเหลือนะครับ เพราะว่าผมหันมาให้อาหาร แค่เช้ากับเย็นนะครับ บางวันถ้าไม่ได้อยู่ช่วงเช้าก็จะมาให้เย็นเลยทีเดียว นะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ ตอนนี้ก็ท้องฟ้าก็เริ่มจะโผล่มาแล้วนะครับ พระอาทิตย์กำลังจะอรุณเบิกฟ้าแล้วนะครับ วันนี้ใช้ไม้กันสั่น ใช้บ้างครับ ซื้อมาอย่างแพงครับ 1,200 ครับต้องใช้ให้มันคุ้มค่าหน่อย นะครับสำหรับการ ถ่ายคลิปนะครับ บางคนก็อาจจะคิดว่า เป็นเพียงแค่ไม้กันสั่นมันก็เหมือนมือจับทั่วไป อันจริงแล้วไม่ใช่นะครับ ช่วยได้อย่างเยอะเลยครับ ทำให้ภาพนิ่งนะครับ คือว่าเราโยกเยกมาอย่างนี้ เขาก็ยังนิ่งอยู่จุดศูนย์กลางอยู่ครับ เพราะว่าระบบการทำงานตลอดนะครับ ระบบการทำงานตลอด ผมใช้มากับมือจนรู้ ว่ามันเป็นยังไงนะครับ ตอนนี้เราดูก่อนนะครับ ว่าจะยังไง ยังสงสัยกระชังนี้อยู่ครับ ว่า เมื่อวานก็ ใส่ทุ่นลอยแล้ว แต่ทำไมยังจมอยู่ จมเพราะเหตุใด แต่ก็ไม่เสียหายเท่าไหร่ ไม่ต่ำจนเกินไปนะครับ ตอนนี้ข้างนอก กระชังกินอาหารจนหมดแล้ว ในกระชังก็ยัง อันนี้อยู่นะครับ ชังนู้นกระชังนี้ ตอนนี้ได้ยินเสียงนกวีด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  ร้อง ทักหากันนะครับ ไม่รู้ว่าภาษานกเขาจี๊ดจี๊ดเนี่ยภาษา เขาสื่อสารกันว่ายังไง เรียกให้มาอยู่ด้วยกันหรือเปล่าก็ไม่รู้ ตอนนี้ ปลาข้างนอก กำลังรอ อีก ชุดหนึ่งนะครับ ก็ต้องจัดให้ครับกินไม่อิ่ม ครับมาชมกันต่อนะครับ ตอนนี้ก็ให้ นอกกระชังกันอยู่ นะครับ ให้นอกกระชังอยู่ นอกจากกระชังก็ รอโผล่มางับอย่างเดียวเลยครับ งับอาหารนะครับ อาหาร ทีนี้ก็แยกทับทิมออกจากจาระเม็ด หวังว่า เขาคงจะ กินอย่างอิ่มหนำสำราญนะครับ กระชังนี้กับกระชังโน้น ก็ต้องขอขอบคุณนะครับสำหรับการ เข้ามาติดตาม Welcome to ช่องสระไพศาล Channel นะครับ Welcome ทุกคนนะครับ ที่เข้ามาติดตามทางช่องนี้นะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามกด Subscribe กดกระดิ่งด้วยนะครับ เพื่อไม่พลาดการแจ้งเตือนของทางช่องสระไพศาล Channel และคุณจะไม่พลาดคลิปดีๆ ขออภัยด้วยนะครับ ช่วงเช้าเสลดจะเยอะหน่อยนะครับ ก็ต้องขอจบลงแค่เพียงเท่านี้พบกันใหม่คลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ